นี่ทุกคน วันนี้เรามีของเด็ดมา
ซิตี้มาแล้วครับผมรีบมาจองนะครับ ไม่งั้นขายนะ คันนี้ได้อะไรมาบ้างไปดูกัน คันนี้เป็นตัว V มาพร้อมกับแม็กศูนย์จากโรงงาน ยางใหม่อยู่เลย พอมาพร้อมกับสเกิร์ตไม่มีเฮียมาพร้อมกับไฟตัดหมอกและไฟหน้าไฮโดรเจน เป็นโฉมใหม่แล้วนะ คันนี้เป็นตัว V เฮ้ย คันนี้ผมพูดผิด ไม่ใช่ตัว V นะ เป็น SV ไปดูภายในกันกุญแจมา140,000เบาะผ้ากำมะหยี่จากโรงงาน แอร์ปรับระดับเย็นสบาย แอร์อย่างแรงมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ขับนุ่มสบายพวงมาลัย multifunction สวยงาม ตัวท็อปสุดในรุ่นมี paddle shift ด้วย คันนี้ท็อปสุดปี 13 เราขายอยู่แค่ 415,000 บาทเท่านั้นเอง ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญา และแถมโปรโมชั่นขับฟรี 3 เดือน ส่วนลด 50,000 บาท สนใจติดต่อได้ที่ 0928903999 หรือ inbox เข้ามาทางเพจ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน bye